กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังทองสมิทธ์สาขาเซนทรัลลาดพร้าวมาถึงก็ไปรับบัตรคิวกันเลยยังไม่ทันยืนก็ได้มาบัตรคิวมาซะแล้วตรงหน้าเคาน์เตอร์ก็จะมีเมนูกับที่ติ๊กให้เลยเราก็หยิบเมนูมาดูก่อนเอาหันไปทีเจอคุณหญิงจิบที่ติ๊กมาแล้วยังไม่ได้ดูเมนูเลยสงสัยจะหิวมาดูหน้าแรกก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆของทานเล่นแล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนั่นมีทั้งน้ำทั้งน้ำใสน้ำข้นแห้งไม่ใช่น้ำข้นสีน้ำใสน้ำตกแห้งแล้วก็ต้มยำเส้นก็จะมีหลากหลายแล้วก็หมูก็จะเป็นหมูคุโรบุตะเนื้อก็จะเป็นเนื้อวากิวหน้าสุดท้ายก็จะเป็นขนมหวานต่างๆมีทั้งขนมถ้วยเฉาก๊วยแล้วก็ลอดช่อง เอาพอตัดภาพมาก็ได้คิวกันแล้วมาดูบรรยากาศในร้านกันโอ้คนค่อนข้างแน่นโต๊ะค่อนข้างแคบไปหน่อย แต่โชคดีที่เราได้คิวไม่งั้นก็คงไม่มีโต๊ะเอาก็ใช้นะสิแต่คุณหญิงมาถึงก็นั่งกันเลยไม่เรียกเลยไม่รอกันแล้วสงสัยจะหิวไม่ไหว โอ้โหอันดับแรกมาได้เลยพำโซดาน้ำเดือดกันก่อน คุณหญิงไหนคุณหญิงลองชิมซิว่าน้ำรสชาติเป็นยังไง สูดเข้าไปสูดแล้ว ทำท่าเหมือนจะอร่อยอร่อยไหมเนี่ยจริงๆอ่ะแต่ว่าสุดท้ายทำไมทำหน้าอย่างนั้นมันเปรี้ยวนั่นแหละอ๋อมันเปรี้ยว เราลองมาชิมกันดูบ้าง ก็โอเคอยู่นะ พออาหารมาถึงคุณหญิงก็สัดเลยไม่รีรอโชว์กากหมูเจียวซะหน่อยโอ้ยโชว์ทำไมไม่รู้แต่ใส่ไปเกือบครึ่งแถมไม่แบ่งกันเลยคุณหญิงเขากินน้ำตกหมูคุณลุงก็ตักกระดูกแก้วเป็นเส้นบะหมี่นะโชว์หมูซะหน่อยว่าหมูมันชิ้นใหญ่ขนาดไหนลองกัดเข้าไป มันช่างนุ่มเป็นยังไงบ้างครับคุณหญิง คุณหญิงไม่ได้พูดอะไรปิดปากแล้วก็โชว์นิ้วโป้งไปหนึ่งทีเอาตัดมากินเข้าไปเป็นเกี๊ยวแซ่บเสฉวนโอ้โห เดี๋ยวเสฉวนนี่คำใหญ่ๆคำโตๆชิ้นมันใหญ่มากต้องกินกับพริกหน่อยคุณหญิงลองกินให้ดูซิว่ากินกันยังไง ดูนะคุณหญิงจะทำให้ดู ว้าว เต็มปากเต็มคำเอาหันมาที่คุณหญิงกินไปคำเดียวก็หมดตัวซะแล้ว งงเลยแล้วมาดูค่าเสียหายกันทั้งหมด892 บาทใครสนใจก็ลองมาชิมมาทานกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ